ทริคที่ผมจะหยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นทริคที่เขาใช้ประมาณขนาดของโลกทั้งใบด้วยแท่งไม้แค่แท่งเดียวครับเท่านั้นยังไม่พอผลที่ได้ออกมามันเพี้ยนไปจากค่าจริงแค่ไม่กี่เปอร์เซนต์เท่านั้นเองทงั้งๆที่ทริคนี้ถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่สมัย2000กว่าปีก่อนแล้วมาดูกันครับว่าเขาทำยังไงวิธีทำเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ไปหาแท่งไมตง้ตรงๆมาแท่งหนึ่งเอาไปตั้งไว้กลางแดดตอนเที่ยง วัดความยาวของเงาแล้วก็เอามาเทียบกับความยาวของแท่งไม้ง่ายมากครับใครๆก็ทําได้แต่ส่วนที่ทําให้มันพิเศษเนี่ยคือเราต้องทําสเต็ปพวกนี้ให้มันถูกที่ถูกเวลาครับคนที่คิดทริคนี้ออกคนแรกอะ่ะคือเอราทอสเทนิสแห่งอเล็กซานเดรียครับคืออยู่มาวันหนึ่งอะ่ะเขาได้ยินข่าวลือมาจากเมืองไซยินที่อยู่ทางใต้ของอียิปต์สมัยนั้นะนะครับว่าที่เมืองนั้นอะ่ะมันจะมีปรากฏการณ์แปลกๆอย่างหนึ่งเกิดขึ้นปีละครั้ง คือมันจะมีวันหนึ่งที่ตอนเที่ยงวัน,นพระอาทิตย์มันจะลอยอยู่บนหัวเราตรงๆพอดีซึ่งมันก็จะทําให้ในณโมเมนตะ์นั้น,นทุกอย่างที่เราเห็นมันก็จะไม่มีเงาทอดออกมาเลยบางคนอาจจะเคยเห็นรูปถ่ายเห็นอะไรทํานองนี้ตามเน็ตนะนะครับซึ่งพอเราดูแล้วมันก็จะรู้สึกว่าลอยๆเหมือนเราตัดต่อเอาเสาเอาอะไรมาแปะไว้ในรูปใช่ไหมเราเรียกปรากฏการณ์นี้กันว่าวันไร้เงา Zero Shadow Day หรือไม่ก็ลาไฮหน้าหนนครับ พอได้ยินแบบนี้เนี่ยเอรารอสเทนนิสก็เลยเดินทางไปที่ไซยินครับเพื่อที่ว่าจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้จริงๆกับตาพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็คิดต่อครับว่าเขาอยู่ที่อเล็กซานเดียมาตั้งนานทําไมเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยท,ท,ทั้งๆที่2เมืองนี้ก็ไม่ได้อยู่ห่างกันขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเทียบพอให้เราเห็นภาพเนี่ยอเล็กซานเดียกับไซยินก็อยู่ห่างกันประมาณกรุงเทพเบ,พเบตงได้นะจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็คิดออกครับว่าทําไมแต่เขายังสามารถเอาปรากฏการณ์นี้ มาใช้ประมาณขนาดของโลกทั้งใบได้ด้วยอย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดนียเกิดขึ้นในสมัยกรีกโบราณคือผ่านมาตั้ง2,000กว่าปีแล้วสมัยนั้นแผนที่โลกที่ชาวกรีกใช้กันมันมีแค่นี้เองก็คือเก็บยุโรปได้เกือบครบแล้วแต่ว่าที่เหลือคือแทบไม่เห็นอะไรเลยเทียบกับแผนที่โลกปัจจุบันแต่ด้วยทลิกฉลาดฉลาดที่เอรทอสเทนิสคิดออกมา มันทาให้ชาวกรีกโบราณสามารถคานวณขนาดของโลกได้แม่นยํามากๆจนแทบจะเป็นเลขเดียวกับค่าที่เราใช้เป็นมาตรฐานตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะเรามาดูกันว่าเขาคิดอะไรออกมาภาพนี้นะครับก็คือสิ่งที่อยู่ในหัวของเอราทอรเทนิสในตอนนั้นนะก็คือเรามีแท่งไม้แท่งหนึ่งอยู่ที่เมืองไซย,ยินตั้งฉากกับื้นโลกซึ่งณจังหวะที่แท่งไม้นั้นมันไม่มีเงาเรารู้ว่าแท่งไม้นี้ชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ตรงๆซึ่งในโมเมนต์เดียวกันเลย แท่งไม้แท่งที่2ที่ตั้งอยู่ที่อเล็กซานเดรียเนี่ยก็ตั้งฉากกับพื้นโลกเหมือนกันแต่ว่าแท่งไม้อันนี้เนี่ยมันจะมีเงาทอดออกมาเพราะว่ามันไม่ได้ชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ตรงๆเหมือนกับแท่งไม้อันแรกเนาะถ้าเราซูมกลับออกมาเนี่ยแล้วเราบอกว่าแสงจากดวงอาทิตย์2เส้นนี้มันขนานกันด้วยเลขาคณิตที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยปถม,มะนะครับมันทําให้เรารู้ว่ามุม2มุมนี้ที่มันเป็นมุมแย้งกันน่ะ มันต้องมีขนาดเท่ากันแล้วถ้าเกิดเราซูมกลับเข้าไปดูที่แท่งไม้แท่งที่2ของเราอะเรารู้อีกว่าถ้าเกิดเราใช้ความยาวของแท่งไม้กับความยาวเงามาบวกกับตรีโกณมิตินิดหน่อยเราก็จะสามารถคำนวณมุมเซตาออกมาได้ซึ่งความรู้พวกนี้เนี่ยชารีกริโบราณก็รู้กันดีตั้งแต่สมัยนั้นอยู่แล้วก็เลยทําให้เอรอสเทนิสเนี่ยสามารถคำนวณมุมเซตาออกมาได้ที่ประมาณ7.2องศาหรือก็คือประมาณ1ใน50ของวงกลมทั้งวงครับ ซึ่งมันก็แปลว่าเส้นรอบวงของโลกทั้งใบเนี่ยมันจะยาวเป็นประมาณ50เท่าของระยะทางระหว่างเมืองอเล็กซานเดียกับไซยินครับอ่ะขั้นตอนสุดท้ายแหละคือถ้าเกิดเรารู้ระยะทางระหว่างอเล็กซานเดียกับไซยินเมื่อไหร่เนี่ยจับมาคูณ50ก็จบเลยใช่ไหมในขั้นตอนนี้เนี่ยเอราททสเทนิสเขาไม่ได้ทําเองครับแต่ว่าเขาไปจ้างนักเดินทางมืออาชีพในสมัยนั้นเนี่ยให้วัดระยะทางออกมาให้ ซึ่งก็ได้คำตอบออกมาที่ประมาณ5,000สเตเดียครับสเตเดียเนี่ยจะเป็นหน่วยวัดระยะทางที่เขาใช้กันในสมัยนั้นซึ่งพอเราคูณออกมาเนี่ยเราก็จะได้ว่าเส้นรอบวงของโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ250,000สเตเดียซึ่งเป็นคำตอบที่เอราทอสเทนิสได้บันทึกเอาไว้ครับอ่ะกลับมาที่ปัจจุบันเอาจริงๆเนี่ยนักประวัติศาสตร์สมัยนี้ก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นว่า1สเตเดียเนี่ยมันยาวกี่เมตรจริงๆ แต่มันก็มีเลขอยู่เลขหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นที่ยอมรับกันก็คือสเตเดียหนึงเนี่ยยาวประมาณ155ถึง160เมตรซึ่งพอเราคูณออกมาเนี่ยเราก็จะได้ว่าเส้นรอบโลกยาวเท่านี้เทียบกับความยาวที่วัดด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยมันเพี้ยนไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเนี่แหละครับคือพลังของนักคิดในสมัยนั้นที่เขาใช้แค่ความช่างสังเกตบวกกับมันสมองก็สามารถสู้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้แล้วครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมข้ามรายละเอียดใหญ่ๆไปหลายอย่างเหมือนกันอย่างเรื่องแรกเนี่ยก็คือทำไมการทดลองเนี่ยถึงทำได้แค่บางสถานที่บนโลกนี้เท่านั้นแถมยังต้องทำในวันที่มีเวลากลางวันยาวที่สุดของปีหรือก็คือวันคริสต์มามส,สัน summer solstice เท่านั้นเป็นวันอื่นไม่ได้หรืออีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือวิธีที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะฮะจริงๆก็ไม่ใช่วิธีดั้งเดิมที่เอลลอทเทนิสเขาใช้นะ แต่ว่ามันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ชาวก,กรีกคนอื่นเขาหยิบวิธีเก่ามาปรับให้มันเข้าใจง่ายซึ่งมาเกิดขึ้นที่หลังเอลทอทเทนนิสตายไปตั้งหลายร้อยปีแล้วที่เราต้องทําอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าบันทึกดั้งเดิมของเอลทอทเทนนิสเนี่ยมันถูกทําลายไปหมดแลละไม่เหลืออะไรมาถึงสมัยเราเลยนะเรื่องดีเทลเรื่องรายละเอียดที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันมีอีกเต็มเลยครับถ้าเกิดใครอยากเห็นวิดีโอภาคต่อที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ